สอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
สองสาม
ขึ้นไปฝั่งนี้ก่อน
เอาเหรอเอาตะกล้องนับนะ
เอากระโดดใช่ไหม
อ่าหนึ่งสองสามโดด
อุ้ยเราลงก่อนเพื่อนน่ะ ได้บอ เอาไว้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 พับขาด้วยมันจะได้ดูสูง
อ้าว
ขาด้วยนะ
พับขาได้เหรอ
พับขาด้วย
เอาโดด
บุ๋มหยดไปขึ้นแล้ว
ตั้งหลังไม่ทันนะ
โดนส้นตีนโดน
ไม่นับเลยอ่ะ
เอาโดน เอาตี
ทีสีแดง เอาเล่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 
หนึ่งสองสาม อันบอกมาให้ตากล้องเป็นคนนับ อย่าหลายครั้งเลยเด้อ เอาไว้แล้วเด้อ
ป้าป้าเรียบร้อย
นับนับเองแต่กล้องไม่ต้องนับให้เลย
โอ้โหใครโดนสูง
เราโดนเราลงบอกแล้วให้พับขา ถ้าพับขามันจะเหมือนสูง
โอ้นี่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 อิ่มนี่
มีตอนเราโดนส้นตีนไหม ตอนเราโดนส้นตีนน่ะ
ไอ้พวกไม่ได้มานี่ขาตายเลย
ขึ้นมาฉันไหมเนี่ย
เหนื่อย โดนเมื่อกี้ไง
แหละยายแก่แล้ว
เก็บภาพตามอัตภาพนะครับ เก็บภาพตามอัตภาพคุณ ตามอัธยาศัยครับตอนนี้เก็บภาพตามอัธยาศัย
ปุ่มกระโดดบาน
ปีหน้าเนี่ยมึงเอ้ย
อันนั้นนี่ใครเนี่ยอยู่เนี่ย
แต่ละรูปฉันน่าอุบาท
หญิงเปล่าวะ
ไหนอ่ะ
กูลง
นี่เนี่ยเนี่ยคนนี้ใคร ข้างหน้าเพื่อนเลยเนี่ยแต่ว่ากาแฟกาแฟ
กินเฟ่ครับ